การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
โอเคค่ะนะคะ วันนี้เราจะเข้าออเดอร์ด้วยเงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายให้ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะหาออเดอร์กันเลยเนาะวันนี้นะคะเราจะลงออเดอร์ที่ไม้ละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวเราหาออเดอร์จุดเข้าสวยๆให้ได้ชมกันนะคะ เงื่อนไขจีบคว่ำจีบหงายชัดเจนนะคะสี่ข้อนะแท่งสมบูรณ์บวกกับ อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกันอยู่บนหรืออยู่ใต้เส้น กลาง เค ซี แล้วก็ แมค ดี สองค่าตัดไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แท่งถัดไปจะเป็นออเดอร์นะคะ เป็นการเทรดระยะสั้นนะคะ อันนี้น่าสนใจนะ วิ่งทะลุ grid ไปเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเขาย่อลงมาราคาดีตรงเส้น grid นะ จุดนี้เดี๋ยวเราจะซื้อขึ้นนะคะ ขอราคาดีๆสวยๆค่ะ ตรง grid นะ จริงๆทะลุแนวซ้ายไปแล้วด้วยนะคะ ย่อลงค่ะ ถ้าได้ราคาดีกดค่ะ นิดนึง ได้ไหมอ่าโอเคค่ะ ได้ราคาดีตรง grid พอดีเลยนะคะ เรามองว่าแท่งนี้มีโอกาสปิดเขียวให้เราได้อย่างน้อยๆนะคะ จริงๆเขาวิ่งทะลุแนวไปแล้วด้วยนะคะ โอเค ไม้นี้ไม่ไม่น่าห่วงนะคะ confirm ด้วยแท่งสมบูรณ์บวกกับ อี เอ็ม เอ สองเส้นนะคะ จริงเขาตัดเพิ่งตัดขึ้นมาก่อนหน้านั้นนะคะ พยายามจะลงลงไม่ผ่านนะคะ แล้วก็เกิด confirm ด้วยเขียว สมบูรณ์บวกกับ อี เอ็ม เอ สองเส้นนะคะ ตัดกันแล้วขึ้นแถบสีเขียวนะคะ แถบเขียวแถบแดงนะคะ ก็คือเป็นเป็นสคริปต์ของเรานะคะ แล้วก็ แมค ดี สองค่าตัด ขึ้นหมดเลย อ่ะ โอเค ไม้นี้บวกกำไรมาเรียบร้อยค่ะ แปดพันเก้าร้อย
ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะ เราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเรา ทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ